เพื่อนสื่อมวลชนนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะชาวไทยทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันนะคะปารมี ไวยงเจริญผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะคะได้มายื่นข้อร้องเรียนนะคะต่อคุณการภัสริน รามวงศ์ผู้แทนราษฎรนะคะเขตบางซื่อกรุงเทพในฐานะกรรมาธิการกิจการเด็กเนื่องจากนะคะเมื่อประมาณสักเดือนกว่าๆมีข่าวเผยแพร่ออกมานะคะและตัวดิฉันเองก็ได้นะคะโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของดิฉันเกี่ยวกับเรื่องสถานสงเคราะห์ เอกชนแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดเชียงใหม่จริงๆก็ เปิดเผยชื่อได้เพราะว่าเป็นข่าวออกไปแล้วนะคะก็คือบ้านกิ่งแก้ววิบูลย์สันตินะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเอกชนนะคะมีเหตุการณ์ครูพี่เลี้ยงทำร้ายเด็กกำพร้านะคะที่อยู่ในความดูแลเนี่ยประมาณ 3-4 คนซึ่งมันมีคลิปนะคะเผยแพร่ออกสู่นะคะสาธารณะคลิปเนี่ยอันนี้ฉันดูแล้ว แทบทนไม่ได้นะคะเด็กหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวนะคะแล้วยังมีภาพอีกนะคะภาพเด็กที่ถูกครูพี่เลี้ยงของสถานสงเคราะห์เอกชนแห่งนี้ทำร้ายมีทั้งภาพบาดแผลในปากที่ถูกครูพี่เลี้ยงบังคับให้กินพริกนะคะให้เด็กเนี่ยบางคนเนี่ยกินพริกเป็นเวลานานจนเกิดเป็นแผลพุพองในปากแล้วก็เด็กหลายคนเนื้อตัวร่างกายก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวสลดหดหู่มากนะคะเพื่อมีผู้ร้องเรียนดิฉันมานะคะทางโซเชียลมีเดียร่วมกับจริงๆต้นเหตุนี้ก็มาจากคุณเบญจาแสงจันทร์อดีตผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลก็ร้องเรียนดิฉันมาด้วยพวกเราก็เลยคุยกันในทีมนะคะผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนนะคะดิฉันก็ประสานไปยังคุณพลอยสสเชียงใหม่ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ของสถานสงเคราะห์เด็กเอกชนแห่งนี้และประสานคุณจีนนะคะสสเชียงใหม่เหมือนกันนะคะที่ในฐานะเป็นคุณแม่ของลูกนะคะก็ได้ส่งภาพนะคะแล้วก็คลิปให้ดูทุกคนก็สลดหดหู่มากนะคะ ในรายละเอียดนะคะเดี๋ยวจะให้นะคะคุณพลอยและคุณจีนเป็นผู้นะคะแถลงรายละเอียดแต่ดิฉันอยากจะขอนะคะเกริ่นนำตรงนี้ก่อนว่าปัญหาบ้านเด็กกำพร้าเอกชนหรือสถานสงเคราะห์นะครับเด็กกำพร้าเอกชนเนี่ยมีปัญหามากดิฉันได้เคยนำเรียนคุณท็อปวราวุธรัฐมนตรีกระทรวงพม.แล้วก็ปลัดกระทรวงพม.แล้วนะคะดิฉันไม่อยากให้เกิดไฟไหม้ฟางคือเหตุการณ์นี้จบแล้วจบไปเลยหรือแก้เฉพาะกรณีเคสนี้เท่านั้นอยากให้แก้ทั้งโครงสร้างทั้งระบบนะคะเพราะว่าสถานสงเคราะห์เด็กเอกชนในไทยมีเป็นร้อยๆนะคะหลายที่ไม่ได้มีมาตรฐานในหลายที่เนี่ย มีปัญหาหลายเรื่องทั้งมาตรฐานการดูแลเด็กกำพร้านั้นและในหลายที่มีปัญหาเรื่องการเงินรวมไปถึงมีปัญหาการนำพาเด็กที่เป็นกลุ่มเปราะบางหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเด็กยากจนเด็กชาติพันธุ์เข้ามาอยู่เพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวเด็กนะคะหวังเรื่องการรับบริจาคประเด็นต่างๆเหล่านี้ดิฉันหวังจะให้กระทรวงพม.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานแก้ทั้งโครงสร้างแก้ทั้งระบบด้วยไม่อยากให้แก้แค่เฉพาะเคสบ้านกิ่งแก้ววิบูลย์สันติเดี๋ยวคุณพลอยสสเชียงใหม่จะเป็นผู้นะคะลำดับความรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนรับฟังนะคะเชิญคุณพลอยครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะดิฉันเพชรรัตน์ใหม่ชมพูค่ะผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคประชาชนนะคะก็ในฐานะที่มูลนิธิบ้านกิ่งแก้วแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของดิฉันดิฉันก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะและได้รับเรื่องร้องเรียนจากแหล่งข่าวสำคัญไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่เคยทำงานอยู่ในมูลนิธิแห่งนี้และก็หลายๆคนที่ร้องเรียนมาอย่างดิฉันนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ทาง ท่านสสปารมีได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะไม่ได้เป็นเหตุการณ์แรกเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายๆครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็น ในเดือนมกราคมปี 2566 ที่ผ่านมาซึ่ง เด็กจากมูลนิธิกิ่งแก้วได้เข้ารับการรักษาเนื่องจากมีบริเวณมีรอยฟกช้ำดำเขียวบริเวณหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออกจึงเข้ารักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะซึ่งทางแพทย์เจ้าของ ประจำตัวเจ้าของไข้เองเจ้าของ เคสนี้เองก็ เรียกร้องไปยัง มูลนิธิเพื่อที่จะส่งเรื่องต่อไปยังฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลแต่ทางมูลนิธิได้ขอร้องไว้เพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาประเด็นเรื่องนี้ในมูลนิธิเองก่อนที่จะส่งเรื่องไปนะคะแต่เหตุการณ์นี้ก็ยังไม่รับการแก้ไขค่ะก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2516 ที่ผ่านมาก็คือมีเหตุการณ์ที่บังคับ น้องๆที่อยู่ในมูลนิธิแห่งนี้กินพริกทำให้เกิดอาการลิ้นบวมพองนะคะซึ่งเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทารุณกรรมเด็กในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่สามารถยอมรับได้ในสังคมนะคะซึ่งดิฉันก็ คิดว่าก็ควรที่จะมีการแก้ทั้งระบบเพราะเหตุการณ์นี้มันเป็นแค่เพียงเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นก็อยากจะเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็ทางส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมาธิการกิจการเด็กและสตรีค่ะและนอกจากนี้นะคะทางแหล่งข่าวของดิฉันได้แจ้งมาว่า มีเหตุการณ์ทุจริตในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินในมูลนิธิแห่งนี้ด้วยก็อยากจะฝากทาง คณะกรรมาธิการกิจการเด็กและทางรัฐมนตรีได้ติดตามดำเนินการเรื่องนี้ด้วยค่ะก็เดี๋ยวทางสส.ภริตาชัยนันท์
เคสบ้านกิ่งแก้ววิบูลย์สันติเดี๋ยวคุณพลอยสสเชียงใหม่จะเป็นผู้นะคะลำดับความรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนรับฟังนะคะเชิญคุณพลอยครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะดิฉันเพชรรัตน์ใหม่ชมพูค่ะผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคประชาชนนะคะก็ในฐานะที่มูลนิธิบ้านกิ่งแก้วแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของดิฉันดิฉันก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะและได้รับเรื่องร้องเรียนจากแหล่งข่าวสำคัญไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่เคยทำงานอยู่ในมูลนิธิแห่งนี้และก็หลายๆคนที่ร้องเรียนมาอย่างดิฉันนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ทาง ท่านสส.ปารมีได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะไม่ได้เป็นเหตุการณ์แรกเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายๆครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็น ในเดือนมกราคมปี 2566 ที่ผ่านมาซึ่ง เด็กจากมูลนิธิกิ่งแก้วได้เข้ารับการรักษาเนื่องจากมีบริเวณมีรอยฟกช้ำดำเขียวบริเวณหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออกจึงเข้ารักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะซึ่งทางแพทย์เจ้าของประจำตัวเจ้าของไข้เองเจ้าของ เคสนี้เองก็ เรียกร้องไปยัง มูลนิธิเพื่อที่จะส่งเรื่องต่อไปยังฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลแต่ทางมูลนิธิได้ขอร้องไว้เพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาประเด็นเรื่องนี้ในมูลนิธิเองก่อนที่จะส่งเรื่องไปนะคะแต่เหตุการณ์นี้ก็ยังไม่รับการแก้ไขค่ะก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2516 ที่ผ่านมาก็คือมีเหตุการณ์ที่บังคับ น้องๆที่อยู่ในมูลนิธิแห่งนี้กินพริกทำให้เกิดอาการลิ้นบวมพองนะคะซึ่งเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทารุณกรรมเด็กในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่สามารถยอมรับได้ในสังคมนะคะซึ่งดิฉันก็ คิดว่าก็ควรที่จะมีการแก้ทั้งระบบเพราะเหตุการณ์นี้มันเป็นแค่เพียงเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นก็อยากจะเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็ทางส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมาธิการกิจการเด็กและสตรีค่ะและนอกจากนี้นะคะทางแหล่งข่าวของดิฉันได้แจ้งมาว่า มีเหตุการณ์ทุจริตในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินในมูลนิธิแห่งนี้ด้วยก็อยากจะฝากทาง คณะกรรมาธิการกิจการเด็กและทางรัฐมนตรีได้ติดตามดำเนินการเรื่องนี้ด้วยค่ะก็เดี๋ยวทางสส.ภริตาชัยนันท์
ผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเมื่อดิฉันได้ทราบข่าวนะคะจากทางโซเชียลมีเดียแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะได้ร้องเรียนมาทางดิฉันนะคะดิฉันก็ได้ประสานกับสสพลอยและสสพลอยก็ได้ส่งดิฉันเข้าพบกับทางพมจ.จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเบื้องต้นนะคะที่ดิฉันได้พูดคุยกับทางพมจ.จังหวัดได้ทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยได้เกิดขึ้นมาหลายปีมาแล้วนะคะ จากทางพม.เองเนี่ยก็ทราบข่าวเมื่อปี 66 นะคะซึ่งเด็กๆตอนนี้นะคะเป็นเด็กคนละกลุ่มคนละชุดกันกับเด็กปัจจุบันนะคะข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยทราบมาว่าเด็กปัจจุบันทั้งหมด 17 คนนะคะได้ถูกคุ้มครองชั่วคราวนะคะกับสถานสงเคราะห์เด็กของรัฐนะคะชื่อ มูลนิธิ บ้านไม่ใช่ เวียงพิงนะคะสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนเวียงพิงนะคะก็มีสหวิชาชีพนะคะคอยดูแลอยู่นะคะคำถามสำคัญต่อมาก็คือว่า เด็กๆกลุ่มเดิมเนี่ยค่ะที่เป็นข่าวในคลิปอยู่ที่ไหน นะคะทางพม.จังหวัดเองก็ไม่สามารถให้ข้อมูลระบุที่ชัดเจนได้ว่าเด็กๆกลุ่มที่ถูกกระทำความรุนแรงกลุ่มเดิมนั้นอยู่ที่ไหนนะคะเพียงแต่บอกว่าเป็นคนละกลุ่มกันนะคะแล้วก็กลุ่มใหม่นี้ได้รับการคุ้มครองแล้วนะคะในส่วนของ ข้อมูลข่าวที่บอกว่าสถานสงเคราะห์เด็กที่เป็นกรณีอยู่ตอนนี้ได้ปิดตัวลงแล้วนะคะซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะเป็นการปิดชั่วคราวเพื่อแก้ไขตามเงื่อนไขของพมจ.จังหวัดนะคะแล้วก็รอการแก้ไขเปิดใหม่เท่านั้นนะคะส่วนทางคดีความก็ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็ทราบมาว่ายังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ ในของปัจจุบันวันนี้นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะก็ขอให้ทางคณะกรรมาธิการนะคะแล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะช่วยติดตามกรณีนี้ด้วยนะคะค้นหาให้หน่อยค่ะว่าเด็กกลุ่มที่ถูกกระทำความรุนแรงนะคะตั้งแต่ปี 66 หรือปีก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็ปัจจุบันได้รับการคุ้มครองเยียวยาแล้วหรือยังค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะคะทุกท่านนะคะก็เป็นข่าวใหญ่โตที่เราเองเนี่ยก็ไม่อาจรับได้นะคะดิฉันนะคะภัสริน รามวงศ์ค่ะก็เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการกิจการ เด็กเยาวชนสตรีผู้พิการผู้สูงอายุผู้มีความหลากหลายทางเพศแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์นะคะเรารับเรื่องนี้นะคะโดยที่ไม่สามารถนิ่งนอนใจและไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะทางกรรมาธิการเองนะคะก็จะบรรจุเข้าวาระในการพิจารณาต่อไปเพื่อจะได้แก้ไขอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็ดิฉันนะคะภัสริน รามวงศ์รับทราบมาแล้วก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจและอยากจะให้เห็นนะคะว่าเราในฐานะผู้แทนราษฎรเนี่ยเราจำเป็นจะต้องพูดแทนเด็กค่ะเด็กในวันนี้เขาอาจจะยังพูดไม่ได้ไม่สามารถที่จะส่งเสียงดังว่าเขาได้รับความทุกข์ทางด้านร่างกายวาจาหรือว่าจิตใจอย่างไรแล้วก็เคสหลายๆเคสที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่หรือแม้กระทั่งไม่ได้ระบุในประเทศไทยเนี่ยมีอีกเยอะมากนะคะแล้วก็ส่งผลยาวนานกับสภาพร่างกายจิตใจของเด็กไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวนะคะแล้วก็คนทั้งครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวดิฉันเองสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกหรือไม่มีลูกเองก็ตามนะคะเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องทบทวนแล้วก็จะต้องฉุกคิดด้วยนะคะก็ทางกรรมาธิการเราเนี่ยก็จะได้รับเรื่องนี้นะคะเพื่อเป็นปากเป็นเสียงพิทักษ์สิทธิเด็กต่อไปค่ะก็การก็รับทราบมาว่าใน ในหลาย ๆ สถานสงเคราะห์เนี่ยมีเป็นร้อยนะคะทั้งในประเทศเนี่ยก็อยากจะส่งเสียงว่าเราจะมีการแก้ไขระบบนะคะการดูแลเด็กเนี่ยอย่างนี้ต่อไปอย่างไรนะคะเด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะคะอีกไม่กี่เดือนก็จะเป็นวันเด็กแล้วนะคะก็ขอให้ทางสังคมเนี่ยฉุกคิดนะคะเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ร่วมกันเป็นหูเป็นตาให้กับเราด้วยนะคะค่ะก็ ขอบคุณนะคะ